อยู่ที่อ่าวบางจากนะครับ อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนะครับ เป็นหาดที่ขนาดเล็ก หาดทรายสีขาว น้ำทะเลสีฟ้า
น้ำน้ำอ่อนๆกว่า
อมเขียวนะครับ สวยงามมากเลยนะฮะ ดูหาดเล็กๆ หาดนี้นะฮะ สวยงามจริงๆนะฮะ ที่นี่ก็ผ่าน ที่การที่คนเอามาเช่าสถานที่
ย้อนตกลง
นี้ขายโฆษณาไปแล้วนะครับ โฆษณาเครื่องดื่มยี่ห้อหนึ่ง
แม่เดี๋ยวรู้วายกรอบผมเลยกรอบเนาะนะไอ้กรอบ
สวยนะครับ
โจร
ของปลอมอะไรบอกนะ ของปลอมอะไรบอกนะ